สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเราก็ หาเลาะอีกเช่นเคยค่ะในวันหยุดเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์นะคะ อุบลราชธานีค่ะใกล้ๆนะคะ วันนี้ที่เรามานะคะ เรามาทำธุระและก็แวะเข้ามาเที่ยวกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาที่นี่นานมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เช่ารถกอล์ฟเสร็จนะคะ เราก็พากันออกเดินทางนะคะ สองคันนะคะ มีซานิแล้วก็แม่หนิงพอดีคันเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นพี่มะลิกับปู่ค่ะ
จะไปไหนนี่ น้องตาจะไปไหนลูก จะไปเบิ่งอีหยังกวางอีหยังก็เขาเอ่ย
เลย
กวางเรนเดียร์
กว่าจะทำธุระเสร็จนะคะ มาถึงที่นี่ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ เรามีเวลาอยู่ที่นี่กันแค่ถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นค่ะ สะพานกั้นเขตแดนของสัตว์นะคะ ซานิชอบใจนะคะ หัวเราะใหญ่เลยค่ะ เพราะรถนะคะจะต้องชะลอนะคะ แล้วก็ขับข้ามไปอย่างกระตุกกระตุกแบบนี้นะคะ
เปลี่ยนตัวแล้วจ้าแม่
ซึ่งโซนแรกที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นสัตว์ประเภทกวางค่ะ สัตว์ที่ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ได้ขังอะไรมากมายนะคะ เป็นบางจุดนะคะ ที่มีล้อมไว้บ้างนะคะ แล้วก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลย ให้เขาได้กินหญ้ากินอะไรเป็นครอบครัวนะคะ เหมือนเป็นฝูงไปเลยค่ะ ขับอยู่ดีๆนะคะ เจอสิ่งนี้ค่ะ งูข้ามถนนค่ะ โฉกๆมันหมานเด้อ ถ้าเจองูนะคะ เขาบอกว่าให้เรียกว่าโฉกๆมันหมานเด้อ โฉกๆมันหมานเด้อ
กวางดาว
สวยมาก เราไม่กล้าเดินไปใกล้ๆนะคะ กลัว เขาบอกว่าไม่ให้ลงจากรถ อู้เขาสวยคือเป็นตาหักแท้ นี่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 
อ๋อเขาไอ้นั่น อะไรมันนะไอ้
หูเปียกขี้ตมเห็ดหมอดหยอดอยู่ลูกเอ้ย ตาหักแท้เอ้ยน่ารัก
ถึงจะน่ารักขนาดไหนนะคะ เราก็ไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปใกล้เขานะคะ กลัวว่าเขาจะกลัวคนค่ะ
แซ่บบ่
เนี่ยค่ะ ก็จะได้ฟีลเหมือนแบบว่าเราขับรถผ่านเพื่อนบ้านนะคะ เขากำลังกินข้าวอยู่ เราก็จะถามเขาว่า กินข้าวแลงกับหยัง แซ่บบ่ แซ่บบ่ เพื่อแสดงความเป็นมิตรนะคะ แต่ก็ไม่เห็นบ้านไหนตอบสักบ้านเลยค่ะ
อันนี้เห็นน้องกวางไหม น่ารักไหม
ได้รัก <laughs> ระวังโทรศัพท์หลุดมือ
เขาก็จะทำเป็นลูกระนาดแบบนี้ไว้ป้องกันสัตว์เดินข้ามเนาะ ไม่ให้ข้ามไปยัง เขตแดนของใครของเรา พ่อเดขับรถ ไปเลย
เขาให้ถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นก็ละ รถก็ มีเวลาให้เช่าแค่ถึงห้าโมงเย็นต้องคืนรถแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแล้ว ครับเดี๋ยวข้าวเดียว ก็เอาไปคืนเพิ่น มันกว้างแห้งๆโมแมนบ่ จะกิโลบ่ได้ถามเพิ่น ขี่ซ่านี่ก็เป็นคำอยู่นี่เลยเด่นน้องปอยหวานจะไปไหนคะเนี่ย จะไปดูอะไรต่อ หลังจากที่ดูกวางมา ต่อไปเป็นเขตของอะไรนะลูก เขตของเจ้า เจ้าป่าใช่ไหม เจ้าป่าก็คือ อะไรนะ สิงโต สิงโตเจ้าป่า ไปทำอะไรมาผมนกรุงรัง <laughs>
ไม่
สิงโตไปไหนเนาะ
โอ้นู่นนู่นไง
อากาศร้อนเขาไปอยู่ที่ไหน
สิงโต
นู่นไง
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
นู่นไง
นู่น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 
จอดรถได้ไง
เจอแล้วสิงโตมีสองตัวเขามีเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกัน
ไปเอาขนมดีกว่า
นี่ตัวนี้นะคะกำลังเดินไปนู่น น่ากลัวจังเลย อากาศแห้งแล้งเขาคงกินอะไรไม่ได้เต็มที่อ่ะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่าเนาะ นี่มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวเมียบอกเขาดี อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะ เดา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 
นี่ผมนะคือผมเนี่ย
ตัวนู้น
ตัวผู้แล้ว เหมือนกับวีโดเลย
ทางนู้นน่าจะเป็นตัวผู้เนาะ นั่นไงนั่นไงจริงๆด้วย
มีสองตัว
เขากับมีมู
นู่นอยู่ที่คุณ
ก็จะมีน้ำกั้นไว้แบบนี้ เนาะบ่ให้ออกมาหาคนนะคะโมมี่นี่ก็ย่านเหมือนกัน
โอ้ ยังมันข้าวนี่บ่
ปลอดภัยไว้ก่อน ห้ามปีนป่ายคอกสัตว์ ห้ามขว้างปา ห้ามเคาะกระจก เรามาถึงที่อยู่ของเจ้าเสือโคร่งแล้วนะคะ แมนบอกบอกไปโหลดได้หัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ใช่จริงๆ เสือโคร่งขาว White Tiger อากาศร้อนค่ะ เสียงอะไรนี่
นั่นนั่นมันลุกมาแล้วตา
เสียงน้ำบ่
อืมก็เปิดจากมันเปิด
อ๋อ สปริงเกอร์เปิดให้นะคะให้หน่อย
มันไปอีกแล้ว
นู่นเพนยางไปทางคุณล่ะ เห็นบ่ค่ะ
มันจะขึ้นหน้ามันจะขึ้นไหม
นู่นเห็นไหมนู่นนู่นไปแล้ว
มันจะ
เดินมาแล้ว อากาศร้อนค่ะเพิ่นก็ย่างสวนอยู่เนาะ
แม่ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
แต่ขนมไม่ที่ยัง
คือคนนี่แหละจิ
โอ้ย
ตอนนี้เราพามาดูสิงโตขาวนะคะ
พ่อเหยียบแล้ว
อืม
ตัวอ้วนใหญ่เลย น่าจะเป็นตัวเมียเนาะ
ให้ทางขนม
แต่ว่าเห็น โอ้ ทางโน้นมีอีกตัวหนึ่ง
ใส่ใส่ตัวนึง
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
โอ้นอนอยู่
เดี๋ยวให้ดูนะคะ อีกตัวหนึ่งเขาอยู่ทางโน้นค่ะ
มันจะอยากว่าว่าอะไร
นู่น
มามา
นี่หนูจะทำรถ
นางแอบอยู่ห่มใหม่ค่ะ
อันนี้เรื่องพอเข้าไป
น้องสิงโตคงร้อนแหละ
อะไรรู้
ไม้ลาย
อันนี้ก็จะมีสปริงเกอร์
แม่จะไปได้ไหมเนี่ย
มีสปริงเกอร์ฉีดน้ำลงมาแบบนี้เลยนะคะ
ขึ้นใหญ่แต่ตา
ทุกคนคะ เราพามาดูเสือโคร่งอินโดจีนค่ะ
อืม
ไปเลยไหมยังไม่อยากรอไม่รอแล้ววะ
กองทุนเพื่อหมีแพนด้าจำนวน เจ็ดแสนแปดหมื่น ในการปรับปรุงสถานที่นะคะ โน่นค่ะ น้องคงร้อนแหละ อ๋อ หิวไหมหิวไหม น้องน่าจะหิวแหละ อย่ามองมาที่ฉัน ไปแล้ว เสือโคร่งอินโดจีน
ไม่ขับรถ
เอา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 
ไม่เอาวันนี้ไม่เอา
พี่ยังใส่แต่ของเด่นเลยเป็น ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้องเสือดาว เสือดำนะคะ
ร้อนนะเออทำไมอ่ะ
เห็นแล้วนึกถึงยาแก้ไอ
กล้วย
อยู่ข้างในโน่นนะคะ ย่างหวนอยู่ เสือดำก็มี เสือดาวแล้วก็มีเสือดำตัวหนึ่ง โอ้ เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนะคะ นี่เสือดำนี่
โอ้จิงโจ้ ไม่ดูเลยปะ
จอดดูหน่อย แคนการู
ขยับขึ้นไปอีกเลย
นี่แหละลูกจอดตรงนี้เลย
พอ
กินน้ำค่ะ
หลอดไปหาดู
กินน้ำ เพิ่นนี่คือนางหนาเขียดแท้ ท้องเห็ดอ่องป่องอยู่ ท้องอยู่วะนี่ ท้องมา นู่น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 กระโดดให้เราดูแล้ว เขาก็เดินสี่ขาอยู่เนาะ พอดี ย่ำยางกับยางสี่ขา เอาหางดันไปนำได้น่ะนะ อืม เพิ่งเคยเห็นท่าท่านี่นะ ที่ท่ายางนี่ เพิ่นนี่คือสิเมื่อยคักเนาะ
เดินจนเหนื่อยก็ยังไม่หมดนะคะ มาถึงอาณาจักรของนกกันบ้างค่ะ โซนจัดใหม่นะคะ เพิ่งมาเห็นเป็นครั้งแรกค่ะ ทำยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ โซนนกค่ะ
มันนี่มันมีตรงนั้นโอ้ยตรงนี้
ผลไม้มาเสียบไว้ให้แบบนี้เนาะ
ค่อยมาตรง
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในนะคะ ลอดซุ้มโซ่นะคะ ป้องกันนกออกไปนะคะ ด้านในนะคะ อยากจะบอกว่า โอ้โห อลังการมากจริงๆนะคะ ทุกคนคะ เพิ่งจะเคยเห็นว่าเขาทำกันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ เพิ่งขึ้นมาเป็นครั้งแรกค่ะ
เลนมาคอ
ปีกมือสีฟ้า
ชื่อนกอะไรนะ
อยากขึ้นไปชั้นบน
หอชมนกนะคะ ทำได้ใหญ่แล้วก็สูงนะคะ โดยบันไดก็หลายชั้นอยู่เหมือนกันนะคะ เล่นเอาหอบเลยค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ หอชมนกจะสูงขนาดไหนนะคะ ก็ยังไม่เท่ากับตาข่ายนะคะ ที่เขามุงไว้ยิ่งสูงไปกว่านั้นอีกนะคะ ป้องกันนกที่จะบินออกนอกอาณาเขตนะคะ
นกกระจอกเทศหรือเปล่า
นกอีมูน อันนี้เขาเรียกว่านกอีมูนะคะ เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน
ไปเลยไหม
เดี๋ยวดูก่อน
หนูขึ้นรถรอเด้อผู้ใดขี่ตามผู้ใดไปเด้อ
ในออสเตรเลียสูงประมาณร้อยแปดสิบ
เราจะไปเหยียบเด้อ
ฮะสูงร้อยแปดสิบเลยเหรอ
น้ำหนักประมาณ
บ๊ายบายหนูขี่ไปก่อนเด้อ
ห้าสิบห้ากิโล
เด็กน้อยนะคะ อยากขับรถค่ะ ขอจับพวงมาลัยแค่นิดเดียวนะคะ โดยมีพ่อเดย์นะคะ นั่งกำกับ และก็คอยเหยียบเบรกให้นะคะ และตอนนี้นะคะ ก็ใกล้เวลาที่สวนสัตว์จะปิดแล้วนะคะ ใกล้ค่ำแล้วนะคะ ไม่มีรถเลยค่ะ มาถึงโซนอุลังอุตังนะคะ ไม่มีให้ดูสักตัวค่ะ มองไปนะคะ เหมือนอยู่ในหนังเรื่องทาซานยังไงก็ไม่รู้นะคะ
ตาเรายาที่
จะมีตัวเดียวนะคะ น้องนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ติงเลยค่ะ
ไปได้แล้วซะ
เห็นอะไรไหมคะทุกคน
แม่หนิงปั๊บ
เออ เพิ่นติงแล้วว่าหันนี่นอนว่ามันของปลอมเลย นี่มีเพื่อนมาหา สวัสดีเพื่อนเลิฟ
เมื่อเนี่ย
เห็นได้ตา
พูดว่าอายมีบอ
น้องนกกระจอกเทศนะคะ ก็ตัวก็น่ารักดีอยู่นะคะ แต่ทำไมถ้ามาใกล้ๆแล้วรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะต้องคืนรถเขาแล้วนะคะ สวนสัตว์จะปิดแล้วค่ะ ได้เวลาปิดแล้วนะคะ เอารถไปคืนเพิ่นก่อนเด้อ ไม่มีรถแล้วนะคะ บรรยากาศเริ่มจะค่ำจะมืดแล้วจ้ะ สำหรับใครที่อยากมานะคะ สวนสัตว์อุบลราชธานี เที่ยวใกล้บ้านนะคะ ก็โอเคอยู่เด้อ ขากลับนะคะ แวะร้านลูกชิ้นร้านประจำเลยค่ะ ลูกชิ้นยืนกินแล้วสิพากันเมื่อยเนาะค่ะ แล้วก็หิวพากันยืนกิน กินเอากินเอานะคะ ปูก็พอดี <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของพวกเรานะคะ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ